สวัสดีครับ ผมดอนนะครับจากดีพนรัตน์1999 ครับผม นี่คือ Toyota Wish 2.0 ก็คือเครื่อง 2,000 เบนซิน จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม steam เลยปี 2008 นะฮะ แล้วก็ราคา 2 ต้นๆนะผ่อนประมาณ 5,300 นะครับ 5,300 กับ 21 บาท ได้ถึง 60 งวดนะฮะ แล้วก็ภายนอกเนี่ยอลังการแล้วใช่ไหม แต่ภายในยิ่งกว่านี้ใหม่เอี่ยมมากกว่านี้มากๆ ทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดเลยล้อลายกางเกงในไม่มีอีกแล้ว นะครับ เราถอดเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะได้ล้อแม็กสเปคเดิมๆมา ส่วนล้อลายกางเกงในของเราเนี่ย ผมไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะฮะแต่อันนี้โชคดีได้ล้อเดิมมาแล้วนะครับ แล้วก็ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านในไม่พอ นี่คือไฟหน้าตัวใหม่เห็นปะมันมีตัดขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะไม่มีวิสอีกแล้ว นี่คือโฉมสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับ คู่หน้าเนี่ยใสกิ้งเลย พลาสติกซีซีด้านล่างเนี่ยไม่มีแตกหักนะ แล้วก็โครเมียมอยู่ครบหมดเลยพร้อมโลโก้ มาดูกันต่อ รถคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยภายในระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ อันนี้คือล้อแม็กสไตล์เดิมๆของเขานะ แล้วที่สำคัญตัวนี้มีโป่งจากโรงงานให้ด้วย ปกติจะต้องเรียบๆใช่ไหมพัน อันนี้มีโป่งเดิมจากโรงงานมาให้พร้อมไฟมุมตรงนี้ ใส่กิ้งไม่มีแตกลายงานนะ แล้วก็ไม่มีเบียดจนแตกหักตรงนี้ แล้วก็2ชิ้นนี้นะฮะยังอยู่ครบหมด แล้วทรงโป่งก็เหมือนกัน ไม่มีแตกหักเลยด้านหลังเนี่ย ชิ้นหลังเนี่ย สภาพดีเหมือนกัน ไม่มีแตกหักเป็นชุดแต่งหลังนะด้านท้ายเป็นชุดแต่งของเขานะครับ แล้วก็มาดูไฟท้ายกันแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีตำหนิเลยนะครับ แล้วก็มาดูอีกด้านเหมือนกันว่า อีกด้านก็แดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านในเหมือนกัน โลโก้ 2.0 ตัว S อยู่ครบ VVTi อยู่ครบ เทอร์โบอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ลูกค้าติดสวยๆ 4x4 อย่างนี้ไม่ใช่ลูกค้าติดเหมือนกัน แต่ VSC ใช่นะครับ ระบบ VSC นะครับ ตรงนี้ครบหมดโครเมียม แล้วก็โลโก้ครบ แล้วก็ไฟนะ อันนี้เนี่ยเป็นของใหม่เลยนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกลายงาอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นของใหม่นะ โอเค มาดูด้านหลังกันหน่อย สภาพด้านหลังเห็นปะแค่ดูด้านหลังก็ใหม่เอี่ยมแล้วนะ อันนี้ของเป็นของวิสเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูว่าติดแก๊สหรือไม่ติดแก๊สเนี่ยก็ดูจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็พลาสติกด้านล่างเห็นใช่ไหมยาวๆเนี่ยอันนี้หายกันบ่อยมาก เพราะว่าติดแก๊สเสร็จบางคนถอดออกใช่ไหมครับ ลืมไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ไหนแล้วก็ไม่ได้ใส่นะฮะ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากนะครับ แล้วก็สามารถพับไปเพิ่มได้อีกนะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เบาะแถวที่ 2 เรามาดูสภาพกันเบาะแถวที่3เนี่ยแผงประตูเนี่ย อันนี้ที่ใส่ของเนี่ยสภาพเอี่ยม อันนี้ไม่ได้พ่นมาเลยเดิมๆหมดเลยนะ ใส่ของได้นะครับ คุณจะเห็นว่าริ้วรอยอะไรไม่มีแล้วดำเมี่ยมมากๆนะครับ โอเค ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน นี่ แม้กระทั่งไฟเดิมๆเนี่ยนะสีส้มๆเนี่ยยังติดอยู่ใช้งานได้ปกติหลอดเป็นหลอดเดิมนะครับ โอเคนะ ข้างในนะครับ สะอาดมากแล้วก็มือจับเนี่ยมีครบหมดทุกจุดเลย รถ Toyota Wish คันนี้สภาพ ผมเบื่อที่จะเรียกว่านางฟ้า เราจะเรียกว่าอะไรดีอะถ้ามันดูดีมาก
ดูดีมาก
นางสาวไทยเหรอ นางงามระดับโลกเนี่ยเหรอ
ทรงเทวดาเขาหล่อมาก แต่ไม่นางฟ้าไงก็เทวดาไม่นางฟ้า
ทรงเทวดา โอเคนะครับ น้องผมบอกว่ารถคันนี้ทรงเทวดามากนะ แต่มันก็เป็นจริงอย่างนั้นใช่ไหมพัน
จริงมาก
เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่ารอยอาร์คใช่ แล้วก็รอยอาร์คอีก cover ยังอยู่จากโรงงานเห็นปะไม่มีชนเลย ถ้าชนตรงนี้จะเรียบใช่ไหมพัน ถูกต้องดี แล้วก็นี่เหมือนกันนะ ถ้าชนตรงนี้จะเรียบ แล้วก็ไม่มีชนเลย ไม่มีชนเลยนะ แม้กระทั่งเดิมๆติดมาอย่างเงี้ย ยังอยู่ครบหมดนะครับ ก็ถือว่า ถ้าใครที่อยากได้รถที่มีประโยชน์นะ แล้วก็ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆในยุคที่ข้าวยาก บุหรี่แพงนะเพราะ
มากมากมาก
หมากยัง อ๋อ ใช่ ยังมีคน
เขาอยากมากแพง
ยังมีหมากแพงนะครับ ก็ภายในเห็นไหม สะอาดมากดำเมี่ยม ไม่มีขาดเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างพลาสติกเนี่ย ไม่มีแตกหัก แล้วก็ปูด้วย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่พยางค์ดูด้วยพรมของ Toyota Wish เดิมๆเนี่ยทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็แถว 2 เนี่ยไม่มีตำหนิเลย แล้วก็ข้างในไปอีกแถว 3 เนี่ย ยิ่งไม่มีตำหนิเลยพัน คือรถคันนี้บางครั้งพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเผลอๆเขาอาจจะเป็นรถคันที่ 3 คันที่ 4 ของบ้าน แล้วตัวเองไม่ค่อยได้ใช้ เผลอๆเวลาตัวเองใช้เนี่ยใช้คนเดียวอีกต่างหาก เพราะมันไม่มีจุดสังเกตตรงไหนเลยว่า เฮ้ยรถคันนี้แม่งสภาพแย่มีคนใช้เยอะ แม้กระทั่งตรงเนี้ยพันที่พี่เพิ่งสังเกตเนี่ยเห็นปะเดิมๆของเขาเลยนะเนี่ยยังอยู่อยู่เลยตรงเนี้ยครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือ body เนี่ยไม่ชนหนักแน่นอนอยู่แล้ว แต่ภายในเนี่ยเอี่ยมมาก แล้วไม่ได้เอี่ยมแบบยกของใหม่มาใส่นะ เป็นของเดิมหมดเนี่ยดู เอี่ยมมาก อันนี้ก็ Toyota Wish นะครับ เห็นปะช่องแอร์อะไรไม่มีแตกหักเลยนะ คอนโซลหน้าสภาพดีหมดเลย หัวเกียร์อะไรไม่มีถลอกปอกเปิก แล้วก็เบาะ ข้างคนขับอ่ะพันลองดูดิ โอ้โห เนี่ยเห็นปะ ไม่มีขาดเลยสักนิดเดียว อันนี้คือเห็นในกล้องเนี่ย กล้องมันพยายามทำให้มันขาวนะ ถ้าคุณมาเห็นตัวจริง คุณจะประทับใจ คือคันนี้ลูกค้ามาเนี่ยไม่หลุดแน่นอน ถ้าคุณอยากได้ Toyota Wish จริงๆเนี่ย มาดูเนี่ยคุณไม่มีทางปฏิเสธได้แน่นอนนะครับ ต้องใช้คำนี้ไม่มีทางปฏิเสธได้ ผมยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ย มันดีมากนะคันนี้คุณต้องมาเอาถ้าคุณไม่ได้แคร์ว่าจะต้องเอารถที่ราคาแพงหรือว่ารถที่ยอดนิยมมากไปใช้เนี่ยคันนี้น่าใช้มาก แล้วก็เนี่ยเบาะคนขับที่หลายคนกังวล ปีกไม่มีล้ม ไม่รู้ว่าได้ขับบ้างหรือเปล่าเนี่ย หรือว่า ซื้อไปจอดเฉยๆ แล้วก็มาดูพวงมาลัยกันต่อ ดูดีขนาดเข้าผมยังต้องเอียงเงี้ย เพื่อให้มันไม่เปื้อนเห็นปะ มันอาจจะดูเวอร์นะ แต่ผมจนผมชินแล้วเวลาเข้ารถ เนี่ย ไม่มีตำหนิเลยอะ แล้วก็ คอนโซลหน้าอีกฝั่งนี้เหมือนกันไม่มีตำหนิ แม้กระทั่งคาร์บอนพัน ไม่มีแตกหักไม่มีลอกถลอกปอกเปิกอะน้อง เราคิดดูดิ ไฟติดหมด คือไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ เพราะว่าของมันดีอยู่แล้ว แล้วก็ มีกล้องหน้าให้แล้วนะ ที่เหลือคุณก็ไปซื้อ memory มาใส่กันเอา นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ดูแผงประตู รอยขีดข่วนไม่มีไม่พอลำโพงไม่ทะลุ แล้วก็ผ้าไม่มีขาดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดู ห้องเครื่องแล้วก็ตัดจบกัน ฝาสวยนะครับ ฝาสวย แล้วก็พลาสติกต่างๆสวย แล้วก็ตรงนี้คือรอยอาร์คที่คุณต้องดูเพราะว่าถ้าชนหนักๆมากๆ ตรงนี้จะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มี พวกนี้ตรงนี้นะครับ สวยสวยรอยอาร์คสวย สวยมาก สวยมาก แก้มเนี่ยไม่เท่าไหร่เปลี่ยนได้ แต่ว่าคันนี้ไม่มีเปลี่ยนไม่มีขยับเลย แต่ผมก็ไม่อยากให้ใส่ใจ อยากให้ใส่ใจพวกตรงนี้มากกว่า เพราะถ้าโดนชนมาหนักๆเนี่ยกระทบตรงนี้ตรงนี้ไปหมดเลย แล้วก็คันหน้าเดิมๆสวย สวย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 ไม่ได้เปลี่ยนมาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันสวย ไม่ได้เปลี่ยนมาเลย ประมาณ 217,000 บาท สนใจโทรมา 0815198985 พี่พันธ์ดีพันรัตน์1999 0813142568 เคมอนรัตน์ Line ID @WGY0880D อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับ ก็ประมาณนี้อยากได้ก็มาเอา ถ้าเกิดลังเลอยู่ ผมจะแนะนำว่าคุณไม่ต้องมาเอานะครับ หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคันนี้ยังเนี้ยบไม่พอ มีอีกวิธีหนึ่งไปบ้านของโนบิตะ เปิดลิ้นชักกระโดดเข้าไป ปรับ Time Machine ให้ไปตรงกับปีนี้ แล้วพยายามเคลื่อนย้ายรถกลับมานะครับ หรือเอาคนจาก Lalamove นั่งไปกับคุณก็ได้ หรือเอาจากบริษัทขนส่งรถอะไรบ้างนะ พาไปกับคุณนะครับ ก็ลองดูนะว่าจะได้รถกลับมาไหมนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ